การเลือกตั้งสภากรรมการสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย หลังจากการเลือกนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยรู้ผลไปแล้วซึ่งมาดามแป้งนวลพรรณล่ำซำชนะขาดลอย หกสิบแปด จาก เจ็ดสิบสาม เสียงส่วนป๊อกวรงค์ทิวทัศน์ได้ สอง เสียง ธนศักดิ์สุรประเสริฐ หนึ่ง เสียง พยุรินทร์งามพริ้งกับคมกฤษณภาลัยไม่มีคะแนนและบัตรเสียหนึ่งงดออกเสียง หนึ่ง ลำดับต่อมาในการเลือกอุปนายกสมาคม ห้า ตำแหน่งทีมมาดามแป้งก็ยกชุดเช่นกันนายวิลักษ์โหลทอง หกสิบเจ็ด เสียงนายปวินพิรมภักดี หกสิบหก เสียง นายอดิศักดิ์เบญจศิริวัล หกสิบแปด เสียง ดรชาญวิทย์ผลชีวิน หกสิบแปด เสียง นายอนบสิงโตทอง หกสิบเก้า เสียง ส่วนกรรมการกลาง สิบสาม คนที่มาดามแป้งก็ได้รับคะแนนโหวตยกชุดเช่นกันคือนางสาวปริศยาผู้มงคลสุริยา หกสิบหก ดรณภัสนันท์พนินิพา หกสิบสาม พลตำรวจโทสำราญนวลมา หกสิบห้า นาวาอากาศเอกปิยพงษ์ผิวอ่อน หกสิบหก นายเลิศศักดิ์พัฒนชัยกุล หกสิบสี่ นายประมูลชัยนพสุวรรณวงศ์ หกสิบสี่ นาวาโทนายแพทย์พรเทพมมณี หกสิบห้า นายธนวัฒน์นิติกาญจนา หกสิบสาม พันตำรวจโทหม่อมหลวงกิติตีประวิตร หกสิบหก นายอนุรุตนาคาสาย หกสิบสาม นายกุดันสุขุมานนท์ หกสิบสอง นายทรงเกียรติลิมารุณรักษ์ หกสิบสี่ นายมิติติยภัยรัตน์ หกสิบห้า ทำให้ทีมมาดามแป้งยึดเก้าอี้สภากรรมการบอลไทยครบทั้ง สิบเก้า ตำแหน่งตามคาด